ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้คือข่าวดีทางด้านใดนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ นี่เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมนะ ตั้งจิตอธิษฐานไปกับไพ่พร้อมๆกันเลย ก่อนรับฟังคำอ่านไพ่ฝากกดใจกดติดตามเอาไว้นะคะ แล้วเราจะได้พบกันอีก สำหรับผู้ที่ได้รับข่าวดีนะจะผ่านมาเจอคลิปนี้ ข่าวดีเรื่องแรกคือ ว้าว เป็นข่าวดีในเรื่องของเงินนะคะ หลายคน หมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ต่อจากนี้ไป คุณจะมีเงินใช้จ่ายได้คล่องมือ เงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ หากว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ แนะนำให้เก็บเป็นทรัพย์สินไว้นะคะ ซื้อของมีค่าไว้นะ เพราะฉะนั้นนะเงินที่เคยฝืดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตกำลังจะคล่องมือขึ้นแล้วค่ะ ข่าวดีที่2คือเรื่องอะไรอีกนะคะ เรื่องการงานค่ะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว ถ้าหากคุณทำงานส่วนตัวนะ ธุรกิจการงานของคุณถึงเวลาเจริญเติบโตรุ่งเรือง แต่ถ้าหากคุณทำงานบริษัท คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ใครที่หางานทำอยู่นะ คุณกำลังจะได้รับข่าวคราวดีๆเรื่องงาน ได้งานในตำแหน่งที่คุณถูกอกถูกใจเลยทีเดียวนะคะ เรื่องที่3 เงิน9เหรียญ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ คุณจะได้รับเงินก้อนหนึ่งเข้ามาในบัญชีนะ เข้ามาในดวงชะตาของคุณ 9เหรียญนะ 90,000 900,000 9ล้าน 90ล้าน หรืออาจจะ900ล้านก็เป็นไปได้ แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนเลยนะคะ ข่าวดีนี้คุณจะมีโชคมีลาภก็ได้นะ ถ้าแต้มบุญเต็มมีโชคก้อนโตเลยทีเดียว หรือทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือนะเงินก้อนจะเข้ามาในทิศในทางใดๆก็ได้ตามเส้นทางการเงินของคุณนะคะ เร็วๆนี้แหละ อาจจะใน9วันนี้นะ หรือไม่ก็ภายใน9อาทิตย์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ ข่าวดีที่4คือ จะได้ไปทำบุญนะ ไปทำบุญงานบวช หรือหลายคนก็อาจจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ได้ไปไหว้พระนะ ได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะ ไปเยี่ยมเยือนผู้เฒ่าผู้แก่นะ ไปไหว้ครูบาอาจารย์ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อ่ะ ข่าวดีสุดท้าย ว้าว คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ลาภลอยค่ะนะมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะ แต้มบุญเต็มมีเกณฑ์จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเสี่ยงดวง ขอบอกเลยว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคเรื่องเงินมาแบบฟุกๆ มาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบงงเลยทีเดียวนะคะ กดแชร์กดใจน้อมรับไปนะคะ ขอให้สำเร็จรวย ขอให้โชคดีกันทุกคนเลย